สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ฝนตกทุกวันเลย แป้งก็ไม่ได้ออกไปไหน วันนี้นะคะ แป้งก็มาดูรื้อของในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ได้มาหนึ่งเมนู นั่นก็คือเมนูข้าวผัดพริกแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ พอดีแป้งมีเบคอนนะคะ แป้งก็ใช้เป็นเบคอน ถ้าเพื่อนๆมีกุ้ง มีหมู มีไส้กรอกก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะคะ กระเทียมค่ะ พริกแห้งค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้ากลัวเผ็ดเนี่ยก็สามารถเคาะเม็ดออกได้นะคะ ต้นหอมซอยค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ และก็ข้าวสวย1ถ้วยค่ะ นี่แป้งมีเป็นข้าวเย็นนะคะ ก็เลยจะมาทำข้าวผัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกแป้งจะเอาเบคอนนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ แป้งจะเอาเบคอนนี้ไปทอดในกระทะก่อนนะคะ ให้เหลืองกรอบค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆทอดให้น้ำมันของเบคอนเนี่ยออกมาค่ะ เมนูนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ แป้งก็จะทอดให้เบคอนเหลืองประมาณนี้นะคะ นี่ไม่ถึงกับกรอบมากนะ ถ้าเพื่อนๆชอบกรอบ ชอบเบคอนแห้งๆกรอบๆนี่ก็สามารถทอดต่อได้นะคะ ตักเอาขึ้นไว้ก่อนนะคะ แป้งก็จะใช้น้ำมันนี้นะคะ มาผัดข้าว แต่ว่าน้ำมันเยอะเกินไป แป้งก็จะเทออกนะคะ แป้งจะเหลือน้ำมันเบคอนไว้นะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะใส่กระเทียมสับค่ะลงไป แป้งใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ประมาณ 3-4 กลีบนะคะ เป็นกลีบเล็ก จากนั้นแป้งก็จะใส่พริกแห้งนะคะ หั่นเป็นเล็กๆนะคะ ลงไปเลย 4 เม็ดค่ะ แป้งใช้เป็นพริกขี้หนูแห้งเลยนะคะนี่จากนั้นแป้งก็จะผัดให้หอมเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้กระเทียมของแป้งนะคะ เหลืองแล้ว และพริกก็เริ่มกรอบแล้วด้วยค่ะ แป้งก็จะใส่ข้าวสวยค่ะ ลงไป1ถ้วยเป็นข้าวเย็นนะคะ จากนั้นนะคะก็ผัดค่ะให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งจะเริ่มปรุงรสนะคะ โดยการใส่น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ให้เราคลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เร่งไฟแรงๆนะคะ ให้หอมเพื่อที่ข้าวเราจะได้ไม่แฉะค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราผัด ทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะใส่ต้นหอมซอยนะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยเบคอนนะคะ ที่เราทอดไว้ตอนแรกค่ะ ลงไปเลยค่ะ และพริกไทยป่นนะคะ นิดหน่อยค่ะ ตามความชอบค่ะ คลุกให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ หอมมากๆค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดของเรา นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดพริกแห้งของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูข้าวผัดพริกแห้งค่ะ ในแบบครัวสไตล์แป้งค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ ถ้าเมนูนี้นะคะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ข้าวผัดพริกแห้งค่ะ ร้อนๆค่ะ